สาบายดีขอย่านะลูกสาบายดีมันกินอย่างสาบายดีเด้อสาบายดีตอนขำสมเจ้าสาบายดีมดทุกคนถิ่นน้อยจะกินอย่างลก<ม>ูกฮะจะหูบ่นนำอย่างขนาดนำอย่าง<ม>อ้าวบัฮหูจะคือกินฮะบัฮหูหลูกคือกินไม่นำอย่างอ้าวบัวยันเบื่อบ่เบื่ออ้าวนำอ้อย โดย,โดยแสบบออย่า <im> ล <its> ิ้นไม่ลูกดูดแล้วก็เอาขื้นแมไม่มอยกินแน่ปันแม่กินแน่อย่าลิ้นปันแม่กินแม่ใครเอากินต้มแน่หมอน,มห,นนะหมอนไปโรงเรียนจะอยู่ห้องได้ลูกอยู่ บอกอน,นะนะบอกลุงปามาได้ไหมคุยอยากอยู่ห้องแม่ครู่วันอยากอยู่ห้องแม่ครูนี่แม่ครูทิพต้องแม่ครูทิพต้าแม่ครู่ใหม่แม่ครูคนใหม่วะด้วด้วยคุยหนุ่มคุยมากจนเจ้าขึ้นห้องขึ้นห้องอนุบาลสองอพิ่นมากแม่คู่พิ่นอยากอยู่ห้องแม่คู่ทูนี้เพนเปล่ามีคู่ทิบสื่อเดียวกันกับเพิ่นเลยสื่อเพิ่นนะน้ำทิบ อืมแต่แม่แต่แม่แม่มักเอิ้นทิปน้อยทิปน้อยนะแม่แ่บ่นซื้อซูชิให้เลยมันยังจะอยากซูชิเด้เอาไปสีหงัวลูกอยากมึงมึงสร้างคิโมกุบบ้าบ้าซื้อซูชิให้เลยมึงยังป้าบ้าซื้อให้อ้าป้าบ่มีเงินป้ามีมียังซื้อขนมให้คุณเจ้ากินขู่มืออยู่เรอยากกินอยากกินก็ขอป้าเลยบ้าบ้าซื้อซูชิให้จะกับเราดีๆเลยจะกับป้า ซื้อชูซี่ให้คอยกินเน่ยคอยบ่มีเงินกระเป๋าเน,นี่น,นี่เรามาลูกป้าคอยอยากซูซี่ซื้อซูซี่ให้คอยกินแน,น่เลยโดยเจ้าก็ะเป๋าดีดีนะลูกบอดีดีป้าก็ซื้อให้กินแล้แซ่แบปะแซ่บแซ่บอยาหลินได้คอยหายอได้มากมาคอยจะกินนี่คลิปน้อยเจ้าเห็นอย่าง เอาไปเอาทิชมเจ้าดิต้นนี่ต้นกระโดนน้ำป้ากินกับก้อยกุ้งนี่สุดยอดเลยกำลังโป่งงาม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 ชมเจ้านี่ใบอ่อนๆนี่กำลังโป่งเต็มมาเลยว้าตอดอกมังม่วงค่ะชมเจ้าดอกมังม่วงพี่น้อง ไลยลีเล่นกล้องคอยแตกเล่นหลังโอ้ยเสียเงินนี่เหล่าบ่มีหันเงินเสียเงินยี่เหล่ดกดอกันนี้ค่ะ่ณะกำลังปุ่งจอดอกว่าสีเจ้างามไปเลยนี่ออกมากแล้วหลายๆปีนี้คือเได้กินลายมาอยู่เจ้าหมามันเห็ดยังไงนะบีโป้เห็นยังไงนะเข่าไปกินหัวอาหารอยู่ในกระเป๋าทึ่เจ้า หัวอาหารป่าโหหิวแหงแม่แม่เอาได้เอาหนีมาหนิอย่างนี้หรออยู่ในป่ากาบป่าหางามดีบ่คอยขำยามแรงแหละเมื่อแ้วบ่โห่เสร็จยังกิน,นจุ่เจ้านักกระเบนหยุบบ่งกระเบนแยากกินกระกินยังกระกินไปขวัญจิภาไปเก็บพักไปเก็บพักกาดสอบไปดัง พากาซ่อมตกวขวปลูกนี่ด,ดิเป็นดอกแล้วได้ใหญ่แล้วได้ชุนเจ้าเอเป็นดอกแล้วขอสิฮัก,กันนด้แหมไได้กินแล้วได้ขอบได้กินแล้วได้ออแกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องเลยปลูกเองกินเองสิฮักเอาอะไรมันปร่งเนาะมันเตกยนอนนะ จะบอกไปเ็จยังกินเดี๋ยวเดียวมาติดตามเหมือนกันมังกรสังสนมันกำลังอวบอื้อฮักเลยอวแล้วแต่กำหนึ่งพี่น้องเราเหรอวังตัวนี้ก็อีเอออีว้าวกำใหญ่เนี่นโอ้ยงามอลิพิณัมเลย ยันไปเดินนี้ได้ก้ามหนึ่งนี่ยอดกำลังออกแค่ไปได้จืดได้ต้องคอยปลูกดีใหญ่แล้วใหญ่แล้วไปไปเอาสิไปหาไปเห็ดกินกันเลยว่าจะเสร็จเห็ดย<ๆ>ังก<ๆ>ินไปติดตาร่วมกันได้สักใจเด้สบายดีเลยนะบุมดสบายดีเลยสบายดี ได้ยินยอมยับคักนี่ิไปนําโตนี่มันถูกนี่เอาย้ําโอเคบ่ย้ําบอกซะนําโหดดูมื้อนี้ฮะมือ้หันถูกะสสดีเด้อสบายดีังคพี่น้องมากินตมมี่มตมมีใส่ผักกองเบิ่งูนบู่ อีโป้ยังแม่เห็มึงบกหมังบ okay. okay. uh ักนเหมนโดยม่ลูกมากกินมาเลยโดยเห็นแบบเลยเห็นมือนเลยดีก่เปิดข้าวรถนะแม่ข้าวรถนะแม่กินนะแม่กินตรงนี้จะนั่กินกิน

ห่อหนึงมะถูกมีบบซนี่นมาหนึง่งาจะสอวันเปิกับีโเมใส่บเพ็ดโมกใส่ลังอสีย

見ろ。

thank you。 ตลาดเนอหมนเปาดไปนักิกนมั้นั่กินบมี่ปตลาดนะาซิคืตลาดใหญ่วนก็ไปจากเศ้าจากการสี่ง่วงโถึงน,น้ไปสวยระมัดแต่ว่าไปตอนแรกันรันตลาดสลา,ากกินไตลาดที่อเคยไปนะ ก่อนเพื่อจะเบื่งนะมีสองตลาดไตลาดเศ้ากับตลาดแรงตลาดแลกเนเขาเิะตลาดเศร้ากัตลาดแกเดี๋ยวเาเดินเล่น่ะอย่างงูอ่ะมยงงูไงเราเจ้าขาตอนใบเราเจ้าขาตอนเศ้าตลาดเศ้าแบบเครื่องคล้องรายตลาดแรงรลายก็แต่คนใกล้แต่ที่นั่ง

Hold out.

ไม่น <aves S 2> ั่งไม่นั่งเยมาลาลูกเปล่านะแล้วผมจไมกินหน้าไม่นั่รสำหรัไปแลากรรักก็ชอไห